ครับผม สวัสดีครับ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ อยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านพี่สาว ว่าสิมาหาเก็บผักไปใส่เมนูเด็ดพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูเด็ด มีวัตถุดิบอยู่เนาะ ก็เลยว่าสิมาหาเก็บผักอีตู่กับใบยานางไปจักหน้อย ไปใส่แกงว่าเถาะ ใบยานาง ปลูกเอาเองพี่น้อง ไปใส่แกงจักหน้อยเนาะ ว่าได้บอกแกงหยัง แต่ผู้ลางคนว่า เอ้า ข้อยฮู้แล้วเจ้าแกงหยัง ให้เดาครับ ให้เดา วัตถุดิบเด็ด มื้อนี้วัตถุดิบเด็ด แซ่บๆ กันจักหน่อยเนาะ เนี่ย ผักอีตู่ งามๆ พี่น้อง ผักอีตู่ ผักกะเพรา ปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละครับ ผักอีตู่จักหน่อยเนาะ ข้อยว่ามันน่าจะเข้ากันนะ เป็นเมนูที่สุดยอด ยุคนี้ออกไปไสมาไสลำบาก ยุคโควิด ต้องเฮ็ดกินอยู่ในบ้านนี่แหละครับเนาะ ปลอดภัยที่สุด สำหรับการอยู่การกินช่วงนี้นี่ โอ้ อัตคัดขนาดพี่น้องเอ้ย หามาไว้กิน คันสิไปซื้อนี่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ ตลาดก็ปิด ปิดไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ ตาย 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 บ่ไหว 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 ลำบากแหน่หน่อย บ่เป็นหยังครับ ต้องช่วยสู้กันไป แล้วก็ระวังเนื้อระวังตัวเด้อ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บเฮาเนาะ โควิดนี่ บ่คิดว่ามันสิเกิด มันก็เกิด เป็นอย่างที่เป็นภัยไกลตัวมากเลย เอ้า อาจจะเพียงพอแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ ครับ มาเบิ่งวัตถุดิบมื้อนี้เนาะ สำหรับวัตถุดิบมื้อนี้สิเป็นหยัง สั่งมา สั่งตรงพี่น้อง สั่งตรง สั่งตรงจากทาง เขาเพาะพันธุ์ขาย โลละ 100 จากที่ขายกันประมาณ 250 300 ที่ข้อยไปเห็นแถวๆ ในละแวกนี่ ราคาต่ำที่สุดละ 180 แต่นี่สั่งมาโลละ 100 ข้อยก็ซัดมาซะ 4 โลเนาะ ว้าว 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 มาเด้อ กินแกงเห็ดพี่น้องเด้อ ดอกตุ่มๆ กินแกงเห็ดนำข่อย ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งฟาร์มพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็สิไปถ่ายทำหม่องฟาร์ม เวลาเขาเพาะ เขาเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนวิธีน่ะ ข้อยไปติดต่อไปทางฟาร์มเขาอยู่ ข้อยว่าอยากไปเบิ่งไปเห็นว่าเขาเฮ็ดกันแบบใด มันคือได้ออกดีแท้ คือได้กินเบิดปี แต่บ้านข้อยกินปีละเทื่อ บ้านข้อยกินปีละเทื่อ กว่าสิได้กิน หม่นว่าซั่น โอ้ย อันนี้โลละ 100 ข้อยถืกคิงข้อยเนี่ย ซัดเอาอย่างเดียวแล้ว บ่ยากครับ หม่องกุ้งก็ไปเห็นไว้แล้ว กุ้งก็โล 200 คันอยากกินกุ้งเต้นบ่ต้องไปเมื่อย พอจะมีเงิน หาเงินไว้หลายๆ อย่างบ่ใช่ปัญหา ตัวเฒ่านี่เสียดาย มื้อคืนนี่มันจะพอดีเนี่ยข้อยว่า แต่ว่าบัดทีนี้ข้อยให้เขาเอามื้อเช้า เอามาส่งเช้า ถ้าไปเอามื้อคืนมันก็ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม เอามาแกงก็สิบ่แซ่บอีกละ สู้อดใจแกงเช้า ดอกเฒ่านี่ต้มไว้นี่ ต้มใส่ตู้ไว้ กินดอกสดนี่ละก่อน อ่ะ ขออนุญาตล้างเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ทำการล้างเรียบร้อยก็หั่นเป็นตอนละ นี่ต้มใส่ตู้ สองกะละมังบักใหญ่หนึ่ง กินบ่หมดหรอกครับ แกงเอาส่ำแกงนี่แหละครับ ต้มใส่ตู้ไว้เพื่ออยากค่อยมากินเนาะ แกงใส่ใบยะนางเขียวหุ่มจักหน่อยนี่ ข้อยว่าใส่ปลาแดกนัวๆ มันอาจจะโอเคนะ ข้อยว่า นี่ เว้าแล้วน้ำลายสอเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งส่วนผสมเนาะว่าเฮาใส่หยังแด่ในการแกงเนาะ แล้วก็วิธีการแกง แกงเห็ดเผิ้งแกงใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ น้ำยานางฮ้อนๆ ฟดบึมๆ เลย แล้วก็สิมีตำเกลือ พริก หอมแดง แล้วก็เอาเห็ดลง กับผักอีตู่ ปรุงรสเท่านั้นตั๊ว ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปจั่งซี้ล่ะข้อย แซ่บแซ่บ ปึ๊บ นี่ เอาลงไปพี่น้อง เอาลงไป
นั่นๆๆ เอาลงอีกแล้ว น้ำในขา
คือ ลงไปพอ น้ำล้างครกเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันสิแซ่บบ่แซ่บก็อยู่หม่องน้ำล้างครกนี่ละ บัดนี้ เห็ด ดอกจุ่มๆ เลยข้อยอะ ไอ้ในหม้อนี่ต้มใส่ตู้ไว้ เออ เอาลงไปบัดนี้ บ่แซ่บ ให้มันลูบไป ป๊าด เต็มหม้ออะเลยพี่น้องเอ้ย ค่อนหม้อเต็มหม้อเลย เพิ่น ป๊าด เกือบล้น รอเห็ดสุก ปรุงรส แล้วก็เอาอีตู่ลงนั่นตั๊ว แกงเห็ดบ่ได้ยากได้ซ่าหยัง ใส่ปลาร้าหน่อย นัวๆ ส่วนหม้อนี่ ฟดบึ้มๆ นี่ข้อยต้มไว้ ต้มใส่ตู้ไว้นี่พี่น้อง ต้มแล้วยัดตู้ไว้เนาะ ไว้แกงเทื่อหน้าเนาะ กินเทื่อเดียวก็กินบ่หมด แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แทน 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 เวลาน่าจะได้แล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว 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 ป๊าด ชิมก่อน โอ้ เป๊ะ สูลงพี่น้อง แซ่บ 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 ปิดเลย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย หน้าตาแกงเห็ดของบักนัด เป็นไงล่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เออเห็ดใหม่ๆมันสิออกสีส้มๆจังซี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อมากินแกงเห็ดนำข่อยเด้อ มาพี่น้อง กินแกงเห็ดเผิ่งนำข่อย ใหม่ๆฮ้อนๆนะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่แล้วนี่ มีลวกจิ้มน้ำแล้วก็ ปีกไก่น้ำ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ซิกเนเจอร์ข่อยนี่ละ
ติ
รส
วัน วันไอติม
อื้อหือ
ไป ไม่ไปกับแม่เหรอ ไปไหม
อืม
ของที่ไหนแม่
มีจักบาทวะ
พี่กี้เขาบอกให้เย็บกระดุมเสือให้เฮานะ เย็บกระดุมเสือให้เฮาเนี่ย คือเลย ปั้นใส่โอใส่ช่องฟิตไว้
อืม
ไปใส่ช่องฟิตไว้โอ
โอ้ครับครับครับเนาะ ครับครับ มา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  อื้อหือ สดร้อนๆยามมื้อเช้าพี่น้อง เขตบ้านข่อยที่ตั้งโรงพยาบาลสนามที่โรงเรียนอีกแล้ว เขาโหวต ให้ผู้ปกครองออกความคิดเห็นเลย มันก็เบิ่งสองแง่สองง่ามเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยพี่น้องเนาะ ข่อยก็ให้ความร่วมมือไปอยู่ว่าตั้งก็ตั้งเพราะว่าตอนทุกข์ตอนยากก็ต้องช่วยกัน แต่บัดนี้ความเสี่ยงของข่อยนี่หนักอยู่ละ แต่มันยังบ่ถึงการตั้ง มันแค่ว่า ช่วง ซาวเสียง ว่า เขาจะตั้งหรือบ่ตั้งเขาถามความคิดเห็นหลายๆฝ่ายอยู่ครับ แต่ทางไหนก็ระวังเด้อครับจมูกพี่น้องยากหลายมันโควิด อ้อมกลางอ้อมแอวอยู่ เอากับมื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นเนี่ย วันที่20เกี่ยวกับการล็อกดาวน์เพิ่มอีก3จังหวัด ใช้คำว่าเข้มข้นระดับสูง ยากอยู่แล้วข่อยอะ เพราะว่างานของข่อยมันขนส่งเนาะ เพราะว่าต้องการเดินทาง ขับฮอดไส 3 ทุ่มก็ต้องจอดนอน ลางบทมาสิถึงบ้านเลย 10 20 กิโลพุ้น มันก็บ่คุ้มกันเนาะ สำหรับมีด่าน โอ้ แต่มื้อนี้แซ่บ เจ๊กินข่อยบ่ มา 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 อันนี้น่าจะเป็นเทื่อที่สอง เทื่อที่สามนะ ผมว่ามันถืก ข่อยก็รับแต่ดอกจูมแล้ว แกงเนาะ เอาต้มใส่ตู้ไว้ดอกผักหอมเนาะ เมื่อกินใหม่ๆ แซ่บ สิไปประกันสังคม สิไปตามเรื่องการเยียวยาเนี่ย อันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดฮู้ว่า เพิ่มอีกสามจังหวัดเนี่ย เงินเยียวยาเดือนละ 5,000 น่ะ เม้นมาบอกกันเด้อว่าเขาอนุมัติไปยัง เพราะว่าตามที่ข้อยเข้าใจ 10 จังหวัดเนี่ยเขาให้ เขาก็ 10 อาชีพ แต่ข้อยติดอยู่ในขนส่งอยู่ ข้อยจะติดอยู่ในกลุ่มเขาอยู่ แต่บัดนี้มันมีลิงก์เช็คว่าคุณได้สิทธิ์บ่ บ่ได้สิทธิ์ ข้อยส่งประกันสังคมอยู่ปทุม แต่ว่าสำเนาบัตรประชาชนก็อยู่อยุธยาเนาะ ก็เลยขอปรึกษา อยากถามผู้รู้ว่าซั่นไป ว่ามันเป็นตาได้บ่ มันเด้อ หมดแท้ หมดแท้ แซ่บ เดี๋ยวผมยังสมอยากเนาะ เมื่อคืนนี่ข้อยว่าสิไปมาแกงแล้ว บ่แม่น เพราะว่าประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าโทรมาให้ไปเอา ก็เลยบ่ได้ไป บอกว่าเอาไว้เช้าไปแล้วกัน เดี๋ยวมันจะถ่ายทอดออกอากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่มื้อคืน กล้องมันถ่ายยามมื้อคืนบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ก็ว่าอยู่เขาลงยูทูบเขาคือบ่ถ่ายยามมื้อคืน ปัญหาเรื่องแสงเหรอพี่น้อง โอ้ แซ่บ แซ่บ สมัยเราเป็นเด็กน้อยนะ ไปหานำต้นบักหว้านะ โอ้ย ต้นตอกไข่ อยู่นำห้วยอะ เพื่อที่ได้แต่ละดอก บัดนี้มันมีฟาร์มมากินง่ายแล้วบัดนี้ สามฤดูก็สามฤดูละ เพราะมันเกิดตลอดเนาะ มีเชื้อเนาะ บ่ต้องฮอดหน้าก็จะกิน แต่หน้าจริงๆ มันก็หน้านี่แหละครับ หน้าเห็ดป่าเห็ดหยังออก ครับ ถึงด้วยเนาะ กินมันหายากเด้อมัน มีอะไรบ่ได้ไป ปิ้งซี้นปิ้งไก่เนี่ย เมนูนี้มื้อนี้เน้นเห็ด ครับ ว่าสิเบิ่ง เบิ่งไว้ละ ตักมาเต็มถ้วยเลย ได้นะ กับผักอีตู่ หอมๆ เข้ากันแท้ จักผู้ใดคิดค้นแกงเห็ดใส่ผักอีตู่นี่นะ กับหน่อไม้ส้มนำเด้อ ใส่ผักอีตู่ เข้ากันดีขนาด หายากแล้วพี่น้อง คลิปนี่ แกงเห็ด เอ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปบ้านๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป คำเว้าคำจาการกระทำใดๆ ถ้ามันบ่สุภาพ ทางทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ